ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม
งานประกันคุณภาพภาพเห็นเป็นเด่นชัด ด้วยฝีมือรองณรงค์พัฒน์จัดวิถี
ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง
การประเมินทุกครั้งยังเปรมปรี เกียรติยศศักดิ์ศรีชี้ผลงาน
จากกระดานดำ
วางรูปแบบตัวชี้วัด
จากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน
ช่างคัดสรร รวมทีมงานสมบูรณ์กุล
โน้มนำให้คนฝึกตน
หนุนหลักฐาน
ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล
สารสนเทศพัฒนากระบวนการ
ครูยัง
มาตรฐานการศึกษา
ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป
ก้าวหน้าไกล ไอ เอส โอเก้าพันสอง
คำสอนสั่งเตือนใจ
ต้องประจักษ์
นานเท่าไรไม่เคยลืมเลื
สมส. รอบสามหนัก ยังรับไหว
อน
วันสามสิบกันยาคราเกษียณวัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง
นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่อง
รัตติกาลมืดมนทุกหนแห่ง
กว่าแสง
อุสาแสงทาบทายามฟ้าสาง ครูละเอียดครูเกินครูชี้นำทาง ส่องให้เพชรน้ำค้างกระจ่างดาว ครูเป็นดั่งฝนพรำดับร้อนร้าย เป็นรุ้งสายโอบฟ้าคราใจหนาว เป็นเทียนส่องให้รู้ทุกเรื่องราว
สอน
ทุกย่างก้าวสอนศิษย์คิดได้เป็น ที่ไม่รู้ได้รู้สิ่งควรรู้ ที่ไม่ดูได้ดูสิ่งควรเห็น ที่ไม่ทำได้ทำสิ่งควรเป็น จนศิษย์เห็นช่องว่างแนวทางเดิน ร้อยมาลัยยิ้มเดียงสามามอบให้ จากหัวใจแทนคำพร่ำสรรเสริญ ซึ้งพระคุณยิ่งใหญ่หาใดเกิน ขออัญเชิญพรเทวา บูชาครู
เป็นคุณครูผู้เริ่มสร้าง วางรากฐาน ก่อตัวบ้าน Jaras ให้คงมั่น เป็นคุณครูรุ่นแรกมาสถาบัน ผ่านคืนวันเป็นร่มไทรแผ่ใบบัง เป็นพี่ใหญ่ในครอบครัวสารวิทย์ ส่งลูกศิษย์ถึงเป้าหมายได้ถึงฝั่ง เป็นคุณครูผู้ทุ่มเทเต็มพลัง เติมความหวังเป็นเข็มทิศ นำศิษย์ไป คือคุณครูผู้อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง
ที่เรืองแสง
คือหญิงแกร่งจิตมั่นมิหวั่นไหว
คือแสงทองส่อง
ครูเรนูผู้ร่วมสร้างรั้วลานไทร
ประกายยอมละลาย
จารึกชื่อครูไว้ ไม่ลืมเลือน
เห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยน
การเกษียณเวียนมาอีกคราแล้ว
ท่านเป็นดาวสีทองส่องแสง
ต้องคลาดแคล้วจำพราก
คือน้ำแรงของครูทุก
จากมิตร เคยร่วมงานใกล้ชิดสนิทกัน
โอ้เหนื่อยแสน
ร่วมแบ่งปันน้ำใจไม่ลืมเลือน
งานสิ่งหนักช่างสม
พี่น้อยอรยาของน้องน้อง
เบิกดวงดา วพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
หัวใจทอง ที่พึ่ง ของผองเพื่อน
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
จิตซื่อตรงคงมั่นไม่บิดเบือน
วอนสายลมปลิว
ไม่แชเชือนยุติธรรมรักธรรมรง
ดาวเด่นนภา
รับผิดชอบหน้าที่เป็นเยี่ยงอย่าง
เป็นห่วง ปั้นดาวหรือเปล่านะ
ตามแนวทางความเป็นครู
รักดีก็
ผู้สูงส่ง
ใจ
ศิษย์ประสบความสำเร็จดั่งใจจง ด้วยครูคงคุณค่าความเป็นครู ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย บันดาลให้ชีวิตพี่เลิศหรู คุณความดีที่ทำคอยค้ำชู
งาม
ให้พี่อยู่
สม
มีสุขทุกคืนวัน
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้ว
ภูมิใจครูณัชการเสาวนา งามคุณค่างามยิ่งกว่าสิ่งไหน เมื่อวาระวันเวียนหมุนเปลี่ยนไป ถึงคราวได้พักงานการสร้างคน ถ้าเปรียบเทียบว่าครูคือเรือจ้าง ก็หยัดร่างแรงพายได้เป็นผล ถ้าเปรียบเทียนก็ส่องให้คลายมืดมน เป็นแม่พิมพ์อดทนสร้างคนดี เป็นคุณครูผู้สุภาพและเรียบร้อย ไม่ด่างพร้อยงดงามตามวิถี ทั้งจริต
สร้าง
กริยาทั้งพาที
สมปรา
ก็สำรวมทุกที่ได้ดีงาม จากวันนั้นครุ่นคำนึงถึงวันหน้า น้อมบูชาคุณยิ่งใหญ่ในโลกสาม ขอให้ครูสดใสใต้ฟ้าคราม จารึกนามตระหนักซึ้งถึงค่าครู
ตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำรานก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มั่น
บนเส้นทางที่สร้างครู ผู้มุ่งมั่น ผู้เปี่ยมล้นคุณธรรมแห่งการสอน กอบด้วยจิตกิจเกื้อเอื้ออาทร ผลสะท้อนสร้างศิษย์งามตามครรลอง ภายใต้ทีท่าว่าดุนัก แต่ครูเปี่ยมด้วยความรักน่ายกย่อง น้ำเสียงเข้มเฉียบขาดมาดปกครอง แต่แววตาครูมองอย่างห่วงใย คำว่าสุความหมายหรือนั่นคือดี และปราณีคือเมตตานำมาให้
ให้ความรู้
สุปราณี ท่านคือครูอยู่ในใจ
อุ่นหวังสิทธิ์
ของลูกๆลานไทรมิรู้ลืม
พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ ศิษย์เธอทูลไว้พร้อมทดแทน พระคุณครู